ค่ะวิชาสุขศึกษาวันนี้นะคะในหน้าที่ 18 นะคะ เล่มสุขศึกษาหน้าที่ 18 โจทย์ข้อ 4 ใหญ่นะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างคุณธรรมและวิธีปฏิบัติตนตามคุณธรรมที่ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น 2 คุณธรรม และอธิบายผลที่เกิดขึ้นลงในแผนภาพความคิดนะคะ คุณธรรมและวิธีการปฏิบัติตนที่ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นนะคะ คุณธรรมคืออะไรและมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆต้องรู้ก่อน คุณธรรมเนี่ยนะคะก็คือสิ่ง เป็น ความดีงามที่ถูกปลูกฝังในจิตใจ หรือเป็นสิ่งที่ดีที่เราถูกสอน ให้มีนะคะ เช่นอะไรล่ะ ความกตัญญู สิ่งเหล่านี้เรียกว่าคุณธรรมนะคะ ความกตัญญู ความขยัน พอจะนึกตามออกใช่ไหมคะ นี่ก็คือสิ่งดีๆที่เราถูกสอนมาทั้งนั้นเลย ความประหยัด มีอะไรอีก เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ ยกตัวอย่างให้นะคะ เด็กๆจะได้เลือกแล้วก็ ไปลองเปรียบเทียบดูได้ ความซื่อสัตย์ ความสามัคคี มีวินัย มีน้ำใจ เป็นต้นนะคะ ใช้คำว่าเป็นต้น เพราะว่า คุณธรรมเหล่านี้เนี่ย สิ่งดีๆต่างๆเนี่ย มีการถูกสอนมากกว่านี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณครูก็ยกตัวอย่างให้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็คือเหล่านี้คือคุณธรรมที่เราถูกปลูกฝังกันมา ก็คือทำให้เราเป็นคนดีแล้วก็รู้จักมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ ทีนี้เด็กๆก็ลองนำตัวอย่างคุณธรรมเหล่านี้มายกตัวอย่างว่านักเรียนจะเลือกอะไรและปฏิบัติตนตามคุณธรรมนั้นยังไง เช่นคุณธรรมข้อแรกคุณครูอาจจะเลือกความกตัญญู สมมุติว่าคุณครูเลือกความกตัญญูไปใส่ ปฏิบัติตนยังไง ก็อาจ วิธีปฏิบัติตนก็คือต่อคนในครอบครัวนะคะ เพื่อทำให้ครอบครัวอบอุ่นก็อาจจะ แสดง ความ เคารพ ต่อคนในครอบครัวเป็นต้นนะคะ ขออภัยด้านลายมือนะคะ อาจจะยุ่งเหยิงไปบ้าง นะคะ คุณครู ยังไม่ถนัดใช้ปากกานิดนึงนะคะ ขออภัยเรื่องลายมือนะคะ เหลืออีกข้อนึงเด็กๆก็ลองเลือกดูเองว่าจะเอาคุณธรรมเรื่องอะไรนะคะ มีตั้งหลายอย่าง เป็นคุณธรรมแบบนี้แล้วจะปฏิบัติตัวอย่างไร อย่างเช่นความซื่อสัตย์ก็คือมีความซื่อสัตย์ต่อคนในครอบครัวก็ได้วิธีที่ปฏิบัติตน ฉะนั้นหลังจากที่ปฏิบัติตนตามคุณธรรม2ข้อนี้ที่เราเลือกไว้แล้ว ผลที่เกิดขึ้นต่อตนเองเป็นอย่างไร ทำให้ คุณครูไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะ คุณครูอธิบายให้ฟัง ผลที่เกิดขึ้นต่อตนเองอาจจะทำให้ คนในครอบครัวให้ความรักและเอ็นดูกับเราใช่ไหมคะ หรือผลที่เกิดขึ้นต่อครอบครัวต่อทุกคนในครอบครัวเช่น ครอบครัวมีความสนิทและก็รักใคร่กันมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้เป็นต้น หลังจากที่เราปฏิบัติตามคุณธรรม2ข้อนี้แล้วนะคะ สังคม ถ้าเราปฏิบัติตามคุณธรรม2ข้อนี้สังคมอาจจะทำให้ เป็นครอบครัวที่สังคมยอมรับก็ได้ เป็นครอบครัวที่สังคมเลือกเป็นแบบอย่างก็ได้นะคะ อันนี้เป็นผลที่เกิดขึ้นหลังจากที่ปฏิบัติตามคุณธรรม2ข้อนี้แล้วนะคะ ได้ผลว่าอย่างไรต่อตนเองเป็นยังไง ต่อครอบครัวเป็นยังไง ต่อสังคมเป็นยังไง นักเรียนก็นำมาใส่ได้เลยนะคะ ข้างล่างเป็นกิจกรรมสรุปความเข้าใจที่คงทน โจทย์บอกว่าให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องครอบครัวที่หลากหลายได้ถูกต้องนะคะ ข้อแรกวงกลมแรกเขาบอกว่าครอบครัวที่อบอุ่นเป็นพื้นฐานให้สมาชิกในครอบครัวปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมและสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ถ้านักเรียนคิดว่าการสรุปข้อนี้ถูกต้องนักเรียนก็ขีดถูกไว้หน้าข้อนี้นะคะ กับอีกข้อนึงเขาบอกว่าครอบครัวที่อบอุ่นจะทำให้สมาชิกในครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและไม่เจ็บป่วย ถ้านักเรียนคิดว่าข้อความนี้สรุปได้ถูกต้องนักเรียนก็ติ๊กตรงนี้นะคะ ตรงผลประเมินสรุปความรู้เด็กๆไม่ต้องติ๊กนะคะ เดี๋ยวตรงนี้คุณครูจะติ๊กให้นะคะ วิชาสุขศึกษาวันนี้มีหน้านี้หน้าเดียวนะคะ แล้วก็ คราวหน้าเราจะมาขึ้นบทใหม่เรื่องใหม่กันนะคะ ฝากการบ้านไว้หน้าที่ 18 หน้าหนึ่งนะคะ